สวัสดีครับ ผมพ่อโจนะครับ จากช่อง FAH NAM Family ครับ วันนี้ผมจะมาแชร์เทคนิควิธีการฝึกวาดภาพสีน้ำเป็นครั้งที่สองนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ชื่นชอบสีน้ำและอยากจะทดลองฝึกวาดดูนะครับ สามารถใช้คลิปวิดีโอนี้เป็นตัวช่วยได้เลยนะครับ โดยวันนี้นะครับผมจะใช้รูปทรงง่ายๆในการฝึกวาดแล้วก็ใช้สีจำนวนสี่สีด้วยกัน เริ่มจากสีเหลือง สีเขียว สีน้ำเงิน และสีน้ำตาลนะครับ เพื่อจะวาดเป็นต้นไม้ โดยใช้สีสี่สีนี้นะครับ ขั้นตอนแรกอย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับ ผมจะใช้สีเหลืองซึ่งเป็นสีที่อ่อนที่สุด ใช้สีเหลืองระบายเป็นรูปทรงของต้นไม้ที่เราต้องการนะครับ ตามที่เราได้ร่างดินสอเอาไว้ จากนั้นเราก็จะเติมสีที่สองก็คือสีเขียวนะครับ ในส่วนของบริเวณที่เป็นเงา เราก็จะค่อยๆแต้ม วิธีการวาดต้นไม้ส่วนตัวผมจะใช้วิธีค่อยๆแต้ม ค่อยๆแตะลงไป เพื่อจะให้ความรู้สึกเหมือนเป็นใบไม้ที่มันซ้อนๆกันอยู่นะครับ ในการวาดต้นไม้นะครับ ผมก็จะใช้วิธีการแต้มๆสีลงไป ในสีที่สองก็จะเป็นสีเขียว ผมก็จะลงในบริเวณที่เป็นส่วนของเงา แล้วก็เว้นพื้นที่สีเหลืองเอาไว้ให้เป็นความรู้สึกของใบไม้ที่โดนแดดแสงอ่อนๆอย่างเงี้ยครับ สังเกตว่าในขั้นตอนนี้นะครับ ผมจะลงสีที่สอง ในขณะที่สีแรกยังไม่แห้งดีนะครับ เพื่อจะให้น้ำที่ยังชุ่มอยู่ เป็นตัวผสานเป็นตัวช่วยผสมสีสองสีเข้าด้วยกัน หลังจากนั้นผมก็จะเติมน้ำหนักที่สามลงไป ในที่นี้ผมใช้เป็นสีเขียวผสมกับสีน้ำเงินนะครับ เพื่อจะได้สีเขียวที่เข้มขึ้น แล้วก็มาแต้มมาป้ายลงบริเวณในส่วนที่เป็นเงา การค่อยๆแตะค่อยๆแต้มลงไปมันจะให้ความรู้สึกของเหมือนใบไม้ที่ซ้อนทับกันอยู่ในเงานะครับ ในขั้นตอนตรงนี้นะครับ เราก็กำหนดตำแหน่งของแสงเงาให้ชัดเจนนะครับ แล้วก็ลงน้ำหนักที่เข้มลงไป เมื่อได้พุ่มไม้ในรูปทรงที่เราต้องการแล้วนะครับ ต่อไปก็มาเติมในส่วนของลำต้นด้วยสีน้ำตาล ลงจางๆไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาเน้นในส่วนที่เข้มที่สุดทีหลัง จากนั้นเราก็เติมน้ำหนักที่เข้มลงไปอีกนะครับ อาจจะเป็นส่วนของน้ำตาลเข้มเพื่อจะเน้นน้ำหนักให้ชัดเจนขึ้น เพิ่มมิติให้กับรูปทรงต้นไม้ของเรา เก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับ เพิ่มน้ำหนักสีน้ำตาลเข้มเข้าไปในส่วนของลำต้น แล้วก็เป็นอันเรียบร้อย ต่อไปผมจะลองมาร่างต้นไม้อีกสักต้นหนึ่งนะครับ โดยใช้สีน้ำตาลก่อน ร่างเป็นลำต้นตามที่เราจินตนาการนะครับ ในต้นนี้ผมใช้พู่กันแบนเบอร์กลางๆนะครับ ในการร่าง อันนี้คือสีน้ำตาลสีเดียว สังเกตว่าคุณลักษณะของสีน้ำเนี่ย ความเข้มความอ่อนก็จะขึ้นอยู่กับปริมาณน้ำที่เราใช้ลงไปในแต่ละครั้งนะครับ สีสีเดียวกันถ้าเราใช้ปริมาณน้ำมากก็จะกลายเป็นสีที่อ่อนลง ถ้าเราใช้เนื้อสีเยอะมันก็จะกลายเป็นน้ำหนักที่เข้ม เพื่อสร้างมิติให้กับรูปทรงของเรา เมื่อได้รูปทรงรวมๆของลำต้นและกิ่งก้านแล้วนะครับ ผมก็จะเริ่มเติมมิติให้กับรูปภาพด้วยน้ำหนักที่เข้มขึ้น ในที่นี้ก็จะใช้เป็นสีน้ำตาลผสมกับสีน้ำเงินนะครับก็จะลงน้ำหนักที่เข้มแบบนี้ลงไปในบริเวณที่เราต้องการให้เป็นส่วนของเงาของภาพ หรือส่วนที่ลึกเข้าไป หลังจากวาดในส่วนของลำต้นเรียบร้อยนะครับ ผมก็จะเติมใบเข้าไป เริ่มจากสีเหลืองก่อน เป็นสีที่อ่อนที่สุดในสี่สีที่เราใช้วันนี้นะครับ ลักษณะของใบก็จะเกาะเกี่ยวไปตามกิ่งก้านที่เราได้วาดเอาไว้แล้ว ในขณะที่น้ำยังไม่แห้งนะครับ เราใช้สีอื่นๆเข้ามา เพื่อจะให้น้ำเป็นตัวผสมเป็นตัวเชื่อมระหว่างสีสองสีของเรา ต่อด้วยสีเขียวอ่อนนะครับ ค่อยๆแต้มให้น้ำเป็นตัวไหลสีเข้าหากัน อาจจะมีการเติมน้ำหนักเขียวที่เข้มขึ้น ก็คือเขียวที่ผสมน้ำเงินนะครับ เพื่อให้เกิดมิติของพุ่มไม้ สังเกตวิธีการระบายสีน้ำของผมวันนี้ก็จะเป็นการเหมือนกับแต้มๆแปะๆลงไป แล้วก็อาศัยน้ำที่ยังไม่แห้งเป็นตัวเชื่อมประสานสีเข้าหากัน จากนั้นก็จะใช้พู่กันกลมปลายแหลมนะครับ เบอร์เล็กๆหน่อยในการเพิ่มเติมในส่วนของกิ่งก้านเข้าไปอีก ครับ และนี่ก็เป็นเทคนิคง่ายๆในการฝึกวาดสีน้ำสำหรับเพื่อนๆที่สนใจและอยากจะทดลองฝึกดูนะครับ หากชื่นชอบคลิปวิดีโอแบบนี้ อย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจและกดกระดิ่งกริ๊งๆ ทุกครั้งที่เราลงคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับวันนี้ผมพ่อโจจากช่อง FAH NAM แฟมิลี่ ไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ